ด้วยความเชี่ยวชาญของการผ่าตัดโครงหน้าและขากรรไกรของผมเนี่ยผมสามารถที่จะออกแบบรูปหน้าหรือโครงหน้าคนไข้ได้ในเวลาเดียวกันร่นระยะเวลาการผ่าตัดลงได้เขาเรียกว่าเจ็บทีเดียวแล้วก็ ขอให้คุ้มและสวยทีเดียวครับ ครับเป็นคำถามหนึ่งซึ่ง คนไข้สอบถามเข้ามาบ่อยมากเลยครับว่าผ่าตัดขากรรไกรมีความจำเป็นต้องจัดฟันร่วมด้วยไหม โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณเกือบ 80% ของเคสนะครับถ้าคนไข้มีความผิดปกติของการ เคี้ยวหรือก็ขากรรไกรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องมีการจัดฟันร่วมด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถผ่าตัดขากรรไกรให้เข้ารูปได้มีการสบฟันที่ปกติได้โดยที่ไม่มีการจัดฟันนะครับยกเว้นว่าคนไข้เนี่ยในกลุ่มที่ผมบอกคือ 10-20% เนี่ยอาจจะโชคดีจริงๆที่ผมสามารถจับฟันเนี่ยให้มันสบลงกันได้โดยการผ่าตัดขากรรไกรแล้วทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลามานั่งจัดฟันซึ่งก็จะพบน้อยนะครับ บางคนที่มีความผิดปกติของขากรรไกรใช่ไหมครับคางยื่นกรามยื่น หน้าเบี้ยวอะไรเงี้ยก็อยากจะสวยก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นข้อดีมากของการผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยก่อนการจัดฟันซึ่งแนวโน้มในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะเคสของผมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณมากกว่า 50% หรือ 50% เนี่ยสามารถที่จะผ่าตัดก่อนการจัดฟันได้นะครับ การวางแผนการผ่าตัดขากรรไกรร่วมกับการจัดฟันนะอย่างแรกเราต้องดูว่าฟันเขาสบยังไงนะครับการเรียงตัวของฟันเป็นยังไงและคำถามที่คนไข้ชอบถามคือสามารถผ่าได้เลยไหมยังไม่ต้องจัดฟันอันนี้ผมไม่สามารถตอบคนไข้ได้จากการดูนะครับสิ่งที่จะทำให้เราสามารถบอกคนไข้ได้เลยว่าเคสคุณเนี่ยสามารถเนี่ยผ่าตัดก่อนการจัดฟันได้เนี่ยผมก็ต้องมีการพิมพ์แบบฟันนะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้ก็ต้องเข้ามาพบผมนะครับผมก็จะมีการพิมพ์ฟันหรือปัจจุบันอาจจะมีเทคโนโลยีคือการสแกนฟันร่วมกับการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เป็นแบบ2มิติก่อน ทั้ง3อย่างทั้งเอ็กซเรย์ทั้งการพิมพ์แบบฟันเนี่ยผมก็จะมาวางแผนและจะบอกคนไข้ว่าเคสของคนไข้เนี่ยสามารถผ่าตัดก่อนการจัดฟันได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยมันก็เหมือนการปรับโครงสร้างรูปหน้าปัจจุบันเนี่ยคนนิยมที่จะผ่าตัดโครงหน้ามากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโหนกแก้มกับกรามนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราสามารถจบการผ่าตัดได้ในครั้งเดียวกันคือสามารถผ่าตัดขากรรไกรร่วมกับการยุบโหนกแก้มหรือการตัดกรามเป็นการเปลี่ยนโครงหน้าของคนไข้ในคราวเดียวกันเจ็บครั้งเดียวสวยทีเดียวนะครับเราสามารถทำได้นะครับด้วยความเชี่ยวชาญของการผ่าตัดโครงหน้าและขากรรไกรของผมเนี่ยผมสามารถที่จะออกแบบรูปหน้าหรือโครงหน้าคนไข้ได้ในเวลาเดียวกันคนไข้ไม่ต้องมาเจ็บตัว2รอบนะครับเสียเวลาพักฟื้น2ครั้งสามารถ ร่นระยะเวลาการผ่าตัดลงได้ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อมาพบหมอที่มีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดทั้งโครงหน้าและขากรรไกรเนี่ยก็ย่อมส่งผลดีกับคนไข้ คนไข้ก็ได้รับเรื่องของความสวยงาม การเคี้ยวอาหารในเวลาเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเจ็บทีเดียวแล้วก็ ขอให้คุ้มและสวยทีเดียวครับ จริงๆการผ่าตัดขากรรไกรเนี่ย สมมติว่าถ้าเราทำร่วมกับการยุบโหนกตัดกรามเนี่ยการพักฟื้นเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากการผ่าตัดขากรรไกรอย่างเดียวเลยนะครับทีนี้คำถามที่คนชอบถามก็คือว่าต้องมัดฟันไหมโดยส่วนตัว ของผมจากประสบการณ์นะครับแล้วก็หลักฐานทางเชิงวิชาการเนี่ยเราพบว่าการมัดฟันให้ขากรรไกรเนี่ยอยู่นิ่งหลังการผ่าตัดโดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็แค่ประมาณ 7-10 วันเนี่ยจะทำให้ฟันเนี่ยสบปกติ ไม่ถูกกล้ามเนื้อดึงรั้งให้แยกออกจากกันในเมื่อเราจับขากรรไกรเข้าที่แล้วเนี่ยปกติกล้ามเนื้อเรามันจะมีแรงดึงสู้ดังนั้นในช่วงเวลาพักฟื้นช่วง 7-10 วันเนี่ยเราสามารถทำให้ขากรรไกรมันอยู่นิ่ง ข้อดีก็คือคนไข้เนี่ยสามารถ ลดการติดเชื้อลงได้ไม่มีการขยับอีกทั้งเนี่ยขากรรไกรที่เราจับเข้าที่แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งเมื่อเราถอดยางมัดฟันออกแค่7วันเนี่ยขากรรไกรที่เราปรับรูปเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นการผ่าตัดขากรรไกรเนี่ยส่วนใหญ่โดยทั่วไปเราก็จะพักฟื้นประมาณ 7-10 วันนะครับคนไข้อาจจะทานอาหารเหลวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มทานอาหารอ่อนได้นะครับ